พระอาจารย์ครับเล่าประวัติไอ้ไข่องค์นี้ให้ฟังหน่อยนะครับได้มาอย่างไร
ก็โดย
จึงได้มาประดิษฐานที่นี่ครับ
เฉพาะพระอาจารย์แว่นนี่ก็รักเคารพกัน แล้วท่านก็มอบให้อาจารย์วันชัยสุพรรณ แล้วอาจารย์วงศ์สุพรรณก็มามอบให้หลวงพ่อแป๊ะ ถ้าเปรียบเสมือนองค์นี้เป็นองค์ที่สอง ไอ้ไข่วัดเจดีย์แต่เรามาตั้งว่าไอ้ไข่สามนคร นครศรีธรรมราชนครปฐมแล้วก็นครชัยศรี
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้ผมจะมานำข้อความจาก
และไอ้ไข่สามนคร
ไอ้ไข่สามนคร
หนังสือพระเครื่องอภินิหารในคอลัมน์
นอกจากนี้ไปแล้วก็เป็นองค์ที่ 3องค์ที่ 4 องค์ที่5 องค์ที่6 องค์ที่โหลนะ
คุยเฟื่องเรื่องพระโดยวันชัยสุพรรณนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของหลวงพ่อแป๊ะครับ
ส่วนมากก็ เขาจะไม่ค่อยให้
หลวงพ่อแป๊ะ
นั่นสิครับ
พระเกจิอาจารย์ชื่อดัง
เพราะว่าอาจารย์แว่นก็ไม่ค่อย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้
คณะกรรมการก็ไม่ได้มอบ
เอ้าพระอาจารย์ครับช่วยบอกหน่อยครับเมื่อมาไอ้ไข่ที่
ผมจะมานำข้อความจากหนังสือพระเครื่อง
สามนครแล้ว
อภินิหาร
ควรจะ
ในคอลัมน์คุยเฟื่องเรื่องพระโดยวันชัยสุพรรณนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของ
ขออะไรและบูชาอะไรแล้วก็ ต้องการอะไร
อันนี้ก็เราพูดกันภาษาบ้านนอกเนาะเป็นความเชื่อเฉพาะส่วนบุคคล
หลวงพ่อแป๊ะครับ หลวงพ่อแป๊ะ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังผู้มากไปด้วยความเมตตา
ใครชอบเรื่องอะไรชอบเรื่องอะไรชอบเรื่องอะไรก็มาขอวอดเอา
พระครูยติธรรมานุยุตพระอาจารย์แป๊ะธรรมทินโน
ไปดูอย่างง่ายๆกันแล้วกันนะครับ
วัดสว่างอารมณ์แถแถว
เป็นเด็กนะครับไอ้ไข่เป็นเด็กนะครับ
ตำบลขุนแก้ว
มีชุดทหารของเด็กๆนะครับแล้วก็มี
อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม
เรียกว่ามีตุ๊กตุ่นตุ๊กตาของเด็กๆนะครับไปเอาอย่างอื่นมาให้ไม่เอาแล้วเด็กไม่ชอบ
สนใจศึกษาวิชาอาคม อักขระ เลขยันต์ เวทมนตรคาถา
หนังกระติกหนังกระติกหนังกระติก
หนังกระติกเนี่ย
และพิธีกรรม
ไว้ไล่ไก่อย่างเงี้ย
ได้บุญ
ใช่ไหมอาจารย์ใช่ไหมล่ะเพราะลานวัดเมื่อก่อนเต็มไปด้วยไก่แจ้
สอบช่วยเหลือคน ตั้งแต่ วัยเด็ก
ใช่
ไก่
เมื่อ
ใช่
อู
อายุ 16 ปี
ใช่ ถ้าเรานึกสมัยเด็กๆชอบมากเลย
ได้ประกอบพิธีไหว้ครู
ก็เจ้าไข่ตัวน้อยนี่แหละมานี่ฉะนั้นนะครับมาบนบานศาลกล่าวที่นี่อย่าลืม
บูชาเทวดา เป็นที่ ฮือฮา และเป็นที่สนใจของ
หนังกระติก
หนังกระติก
ประชาชน ในละแวกอำเภอนครชัยศรีและใกล้เคียง
แล้วสิ่งที่เพื่อนๆ คิดเอาไว้ก็จะสมปรารถนานะครับเจ้านายปูนสวัสดีครับ
เมื่ออายุ 19 ปี ได้บรรพชาเป็นสามเณร
เกี่ยวกับรัชกาลที่6นะ
ครับ
เกี่ยวกับที่6อันนี้อาตมาเนี่ยเชื่อศรัทธาท่านอยู่แล้ว แต่ส่วนมากเราก็จะไปไหว้กันที่โรงพยาบาลพระมงกุฎ ครับเพราะว่าอาตมาก็เลยนึกว่าบ้านนอกเราเนี่ยเราไม่ค่อยคุ้นเคย ก็อยากให้คนเนี่ย รู้จักว่าเมืองไทยนี่ก็มีของดี อยากให้ทุกคนได้ มาไหว้ท้าวฮินดูท้าวพระนารายณ์ที่วัดสว่างอารมณ์ก็นิมิตท่าน ก็เลยมาสร้างไว้ที่วัดสว่างอารมณ์ บ้านนอกก็จะค่อนข้างเริ่มรู้จัก อาตมาก็บอกว่าเอาถ้ามีเวลาก็ไปนู่นเลยที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะ องค์จริงแต่องค์เนี้ยคือจำลองมา ก็อยากให้โยมได้มาไหว้เกี่ยวเรื่องบางคนเกี่ยวเรื่องสุขภาพสุขภาพสุขภาพไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยรวยรวยเป็นบารมีของพ่อเท้าที่รักคือพ่อเท้าพนาสู
ผมขอเล่าเสริมนิดหน่อยนะครับจากพระคุณท่านนะครับพระเทพ หิรัญพนาศูนย์เนี่ยครับ เมื่อสร้างโรงพยาบาลพระมงกุฎนะครับในสี่แยก วงเวียนของอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้นนะครับพระองค์ก็เลยคิดว่าจะต้องมีเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งมาประทับนะครับเพื่อรักษาโรคภัยไข้เจ็บนั้นนะครับพระองค์จึงสร้างท้าวเทพ
จ้า จ้า
หิรัญพนาศูนย์ประมาณองค์เล็กๆขนาดนี้นะครับประมาณองค์เล็กๆขนาดที่ศอกมือเนี่ยเพื่อให้ประชาชนที่เจ็บไข้ได้ป่วยนะครับก่อนจะขึ้นไปหาหมอหาพยาบาลรักษาโรคนั้นนะครับได้ขอพรจากท้าวหิรัญพนาศูนย์เพื่อให้หายจากเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บนั้นนะครับเมื่อหายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นนะครับก็ทำให้ท้าวหิรัญพนาศูนย์เป็นที่เลื่องลือตลอดมานะครับฉะนั้นในด้านหน้าของศาลของเทพท้าวหิรัญพนาศูนย์ซึ่งเป็นเทพเจ้าที่ สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงคิดเอาเองว่า
เออ
ดำริว่าต้องมีเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งดูแลเรื่องนี้อย่างแน่นอนจึงได้สร้างนะจึงได้สร้างท้าวหิรัญพนาศูนย์ขึ้นและหลังจากนั้นนะครับก็ได้ขยายเป็นองค์ใหญ่องค์ใหญ่องค์ใหญ่ขึ้นจงเป็นด้านหน้าของ โรงพยาบาลพระมงกุฎจึงเป็นที่ marker ทุกครั้งนะครับเมื่อคนป่วยคนไข้จะไปรักษาพยาบาลที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎนั้นก็จะไปขอบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับการ หายจากโรคภัยไข้เจ็บนั้นนะครับซึ่งพระอาจารย์เดี๋ยวจะเล่าต่อนะครับว่าทำไมของเราไม่ใช่มีองค์นี้องค์เดียวนะมีองค์อีกองค์นี้ไหมครับอาจารย์ครับ
จ้าสาธุจ้า
นะเห็นว่ามีหมอพรด้วยขอเล่าต่อได้ไหม
นั่นแหละ ได้ก็ ความคิดอาตมานะ ว่าเมืองไทยเราก็มีของดีแต่ที่บางคนบางท่านเนี่ยก็ไม่ค่อยคุ้นเคย ผมก็ นึกถึงคำว่าหมอชีวก คำว่าหมอชีวกเนี่ยเป็นคนอินเดีย เรามานึกอีกทีก็ถ้าคนจีนก็เรียกหมอโพโต แต่คนไทยเนี่ยก็ต้องนึกถึงใคร นึกถึงใครนึกถึงใครนึกถึงกรมหลวงชุมพร ช่วงท่านเป็นหมอพร เนี่ยเพราะงั้นอาตมาก็เลยสร้าง เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรภาคหมอพรเนาะเพื่อเป็นการให้โยมได้มาบูชาขอพรเกี่ยวแล้วไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยรวยรวย
ครับขอเสริมเพื่อนๆหน่อยนะครับหมอพรที่ว่านะครับกรมหลวงชุมพรนอกจากทหารเรือนะครับจะถือว่าเป็นเสด็จเตี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็นองค์ปกปักผืนทะเลไทยเนี่ยครับป้องผืนทะเลไทยนะครับพระองค์ท่านยังเป็นหมอแผนโบราณด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่
ได้คิดตำราแผนโบราณไว้นะครับแล้วก็ได้เขียนบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรตั้งแต่สมัยรัชเกล้ารัชกระหม่อมรัชกาลที่5ที่6นู่นเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตำรานั้นก็ยังอยู่
จ้า
นะอาจารย์ก็ยังเห็นอยู่นะครับ
จ้า จ้าจ้า
และยังไม่พอนะครับสิ่งที่น่าดีใจมากผมได้พูดคุยกับพระอาจารย์แป๊ะนะบอกว่า วัดที่ เขาคีรีวงศ์ที่จังหวัดชุมพรนั้นเป็นอะไรกับพระอาจารย์นะครับ
หลวงพ่อสมพระเจ้าฟ้าธาราลอยก็เป็นครูบาอาจารย์ผม
เล่าให้ยาวอีกหน่อยเห็นว่าเดินทางไปหาจงกรมด้วยนะไม่ธรรมดานะเห็นอย่างนี้นะ
ครับเดิน ตั้งสมัยเป็นเณรนะปี25 20 21 ตอนนั้นอาตมายังเป็นเณรอยู่ ก็ยังเขาเรียกว่าขออภัยเนาะชอบเรื่องวิชาอาคม ก็เลยเดินจากนครปฐมเนี่ย ลงใต้ ไปที่หลวงพ่อส่งวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยไปขอเป็นลูกศิษย์ท่านเนาะ เนี่ยผมก็ได้ผมก็ถือว่าหลวงพ่อส่งวัดเจ้าฟ้าศาลาลอยเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของอาตมาถ้าเกี่ยวกับหลวงพ่อหลวงพ่อ
มีหลักฐานว่าหลวงพ่ออยู่ด้วยอยู่ตรงไหนอยู่ศาลาไหน
นู้นครับ
อยู่ศาลานู้นนะครับอยู่ศาลานู้นนะครับ ยังไม่พอนะครับสหายธรรมของพระอาจารย์นะครับไม่ได้มีเพียงแค่นี้นะ
ครับผม
เห็นว่ามีไอ้ไข่ด้วยใช้ตั้งชื่อเรื่องสามนครนครชัยศรีนครปฐมแล้วก็ นคร
ศรีธรรมราช
ศรีธรรมราช
ก็โดยบารมีของอาจารย์แว่น ครับอาจารย์แว่นก็มอบ ไอ้ไข่ มาให้อาจารย์บรรชัย อาจารย์บรรชัยก็มอบมาให้อาจารย์แป๊ะ องค์นี้ถ้าพูดกันตามรูปภาพเป็นองค์ที่สอง องค์ที่สามที่สี่นี่ไม่รับรอง
3 4 5 6 7องค์ที่โหลนี่ไม่รู้อยู่ไหน
ไม่รับรอง
แต่องค์ที่สอง
อยู่ที่วัดสว่างอารมณ์
แน่นอน
เพราะอาจารย์แว่น
ไปขโมยไปลอยไปยังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
พ่อ
เจริญสติปัญญากับลูกหลานหน่อยครับ
เพราะว่า อาจารย์แว่นเนี่ยก็รักเคารพกันแล้วมอบให้อาจารย์บรรชัยก่อน แล้วก็อาจารย์บรรชัยก็มอบให้ผม
ครับ ตอนนั้นไอ้ไข่อิทธิฤทธิ์เผยแพร่ไปตอนไกล
โอ้ใช่มาอยู่เนี่ยที่กองประทัดผมเนี่ย
ฮะ
3ปี
ที่ผมเห็นกองภูเขาตรงนี้นะ
นั่นแหละกองประทัด3 ปี
อ๋อ ตั้งแต่โควิดมานี่ไม่เสื่อมคลายเลยนะ
ไม่เสื่อมคลาย
โอ
แล้วว่าเว้ลาหน้าฝนนี่
ครับ
โยมมาเก็บเห็ดอยู่นะ มันออกเห็ด
เห็ดอยู่ที่
กองประทัดเนี่ย
กองประทัด
มีเห็ดงอก
อ๋อ เห็นไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
มาบูชาขอพรมาเลย
มาบูชาขอพรจะเลิก
เอาเลย
เอาเลย
จริงนะครับ
เอายัง
ด้วยสมัยเทวดาประจำที่ทำมาหากินญาติของพ่อญาติของแม่ญาติของผัวญาติของเมีย พระยาพ่อเท้าวิรตุพ่อเท้าพนาตุท้าวเวสสุวรรณศักดิ์สิทธิ์สุริยะจันทราพระราไวออกไปหายไปขอให้แต่สิ่งที่ดีสิ่งที่เป็นมงคลมหามงคลพระคุ้มครองเทวดารักษาแคล้วคลาดแคล้วคลาดตลอดปลอดภัยตลอดปลอดภัยโชคดีโชคดีรวยรวยเป็น
พวกเรากินได้เลยบอกกินได้มันเป็นกระดาษ
นี่ด้วย เห็ดกระดาษ
มันก็เหมือนเห็ดฟาง
อ๋อ
วันหน้าฝนนี่มาเก็บเห็ด
ว้า เห็ดนี่เป็นอะไรที่แปลกนะครับถ้าเคยเกิดตรงไหนแล้วก็จะ
ใช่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 ตรงนี้จริงๆมันเป็นเหมือนกับกระดาษทางนั้นนะ
เลยเรียกว่าเห็ดกระดาษซะเลย
<laughs> กระดาษ
<laughs> อาจารย์ไม่ห้ามเหรอ เฮ้ยมาขโมยของวัดนะ
ชาวบ้านเนอะเราแบบอยู่บอกชาวบ้านกันอย่างเงี้ย
นี่ว่าไงพูดแรงเกินไป
บอกชาวบ้าน
โอ้จะขโมยได้ยังไงใช่ไหมอ๋อ
วัดบ้างบ้านบ้างยกบ้างอะไรก็เก็บมากินเดี๋ยวเช้าเขามาใส่บาตรแล้วชาม
แล้วฝั่งกันนู้นที่พระอาจารย์จะพาผมไปคืออะไรครับ
ตรงนั้นก็ลงเรือตังเกเลี้ยงปลา
ไปหน่อยได้ไหม
ได้ระยะหลังๆแล้วก็ค่อยๆห้ามปลามาหน่อย
ครับ
เดี๋ยวจะเกี่ยวมลพิษ ระยะหลัง
ๆ มันเยอะเหลือเกินไอ้โรคสีเขียวเนี่ย
ใช่
เพราะว่าโรคร้อนอะไรก็ไม่รู้แหละ
แล้วอย่างเราก็ห้ามหน่อย พูดเว้นไว้นิดนึง
ผมช่างภาพผมจะได้คอยถ่ายภาพครับ
นี่ไงขนมปังมันเห็น
เป็นขนมปังนะครับ พื้นที่นี้เมื่อก่อนเป็นอะไรครับอาจารย์ หนองน้ำเร็ว นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อแป๊ะได้บอกว่า ป้าแหงมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมนะครับ ท้าวหิรัญพนาสูรเนี่ยนะครับ องค์แรกองค์เดิมประดิษฐานอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎตรงวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั้น เป็นท้าวหิรัญพนาสูรที่ล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่ 6 หรือว่าพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หลังจากที่สร้างโรงพยาบาลพระมงกุฎเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ทรงมีพระดำริว่าต้องมีเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งที่พิทักษ์รักษาสุขภาพร่างกายนะฮะ ให้กับมวลประสบนิกรนะครับ จึงได้ดำริที่จะสร้างท้าวหิรัญพนาสูรขึ้น ขนาดองค์เล็กขนาดนี้นะครับ ฉะนั้นเพื่อนๆที่ไปรักษาพยาบาลหาหมอหาพยาบาลที่โรงพยาบาลพระมงกุฎก็ไปที่ศาลานี้ไปกราบไหว้ ฉะนั้นมีอยู่ศาลาหนึ่งจะมีช้างม้าวัวควายไปให้แก้บนกับท้าวหิรัญพนาสูรนะครับ ซึ่งเป็นท้าวที่ว่าดูแลเรื่องสุขภาพร่างกาย วันนี้ครับพระอาจารย์แป๊ะชมนะครับ ก็ได้เอาสุขภาพร่างกายองค์ใหญ่มาประดิษฐานอยู่ที่นี่ครับ กราบอาราธนาครับพระคุณครับ
สาธุ สาธุเนาะ ให้โยมได้มาสักการะบูชา แต่องค์พ่อท้าวมหาสูร ท้าวพนาสูร ท้าวหิรัญภู อันนี้ผมมีความคิดเวลาว่าเวลาไหว้ก็อยากให้คนเนี่ยมาไหว้ท่าน แต่เกิดวันอะไร เกิดวันโยมเกิดวันอะไร เอาคนเกิดวันอาทิตย์เอาธูปหกดอก แล้วก็ไหว้เทวดาประจำตัวด้วย แล้วก็ขอพรพ่อท้าวหิรัญภู ท้าวพนาสูร ไม่เจ็บ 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 ไม่จน ไม่จน รวย รวย รวยเนาะ วันอาทิตย์ 6 ดอก จันทร์ 15 ดอก อังคาร 8 ดอก พุธ 17 ดอก พฤหัส 19 ดอก ศุกร์ 21 เสาร์ 10 ราหู 12 คนที่จำวันเกิดไปแล้วก็เก้าดอก แล้วก็บูชาเทวดาประจำตัวด้วย แล้วขอพรพ่อท้าวหิรัญภูด้วยเนาะ อ่ะ
อยู่ที่วังพญาไท อยู่ที่วังพญาไทข้างโรงพยาบาลพระมงกุฎนะ แล้วก็เป็นหมอ เป็นเทพประจำองค์ของพระบาท
ที่เราปรารถนามากที่สุดก็คือร่างกายแข็งแรงไม่ปวดไม่เมื่อยเนาะ ไม่ได้ทำอะไรปวดเมื่อยไปหมดใช่ไหมฮะ นี่แหละครับองค์นี้นะครับนะ ฉะนั้นองค์นี้นะครับที่ และผมยืนยันได้ว่าน่าจะเป็นองค์แรกของประเทศเลยครับไป เพราะผมตระเวนมาทั่วทิศทั่วไทยนะครับ ไม่เคยเห็นใครสร้างองค์เทพหิรัญพนาสูรเลยครับ อาจารย์ครับ ขอยืนยันด้วยตัวเอง เลยนะครับฉะนั้นเพื่อนมาครั้งนี้
แล้วก็เราก็รู้ในระดับหนึ่ง เราพอมีโอกาส
มาประดิษฐานไว้ณที่นี้นะครับฉะนั้น เพื่อนๆเห็น ก็ต้องเข้าใจว่านี่เจ็บการเอามาแต่ท่านของท่านเลยครับร่วมวางร่วมกันนะร่วมวางร่วมกันนะครับ นี่ครับ
สาธุ ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่จนไม่จนรวยรวยรวยทุกคนทุกท่านเนาะเจริญพร
ครับเชิญครับเชิญครับ
มาเลยมาเลย
มาเลยมาเลยมาเลยจ้า
มาเลยอย่างเงี้ย
มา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  เชิญจ้า เชิญครับ